ตรงกลางนี่เลยอาจารย์ธัญวัฒน์ครับเชิญครับ
คุณบอยเนี่ย เป็นคนมองโลกในแง่ดีนะ แล้วก็ลักษณะของคนมองโลกในแง่ดีก็คือว่ามองอะไรทุกอย่างมันง่ายไปหมด แต่ก่อให้เกิดความมั่นใจในตัวเองบางครั้งสูงเกินไป ก็จะบางทีทำให้เกิดทิฐิในการทำธุรกิจเหมือนกัน ธุรกิจนี้มีความเสี่ยง เข้าตลาดไม่ยาก นะฮะแล้วก็มีความเป็นแฟชั่นสูงถ้าคนเรื่องนิยมที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้จะทำยังไงแต่ธุรกิจนี้คือธุรกิจไอเดีย นะฮะคุณต้องมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์และอย่างที่คุณจิ๊บบอกต้องกระจายกลุ่มไปพอสมควรเพื่อให้เกิดการ balance สร้างสมดุลขึ้นมาแล้วอย่าไปสร้างธุรกิจจากข้อจำกัด ฉันไม่ทำหรอกเสื้อสีอื่นนั่นน่ะ ฉันทำสีขาวเพราะอะไรง่ายดี ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราเปิด นะฮะผมว่า มันจะมีอะไรให้ทำมากกว่านี้ และทำอะไรเนี่ยต้องมียุทธศาสตร์ต้องวางไว้เลยตรงนี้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 จะทำยังไง นะฮะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านั้นเนี่ย มันใช้ได้ บางครั้งแต่ใช้ไม่ได้ ทุกครั้งแต่ที่สำคัญนะฮะทำธุรกิจยากมาก ต้องรู้ให้ได้ว่าเมื่อไหร่โจทย์เปลี่ยน และต้องเตรียมให้รู้ว่าถ้าโจทย์เปลี่ยน รู้ไหมว่าโจทย์เปลี่ยน แล้วถ้าเปลี่ยนจะแก้ไหม
จบ เอานะฮะเสียงสำคัญนะฮะเพราะหนึ่งเสียงแรกนั้นแตกไปแล้วนะครับอาจารย์ธัญวัฒน์ครับแตกหรือไม่แตกครับ
ไม่แตกครับ เขาต้องเตรียมมากกว่านี้ไม่มีใครสามารถอยู่ได้โดยการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ไปตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวให้รอบด้านเท่านั้นนะฮะจะเป็นการลดความเสี่ยงที่สุด
เสียงสุดท้ายครับคุณวันลบครับเชิญครับ
ธุรกิจ BoyT-shirt นะครับเป็นธุรกิจที่เริ่มต้นมาจากการลองผิดลองถูก และเผอิญก็เป็นการที่ลองถูก เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้สินค้าเหล่านี้เนี่ยเป็นที่ต้องตาต้องใจและเป็นสิ่งที่เหมือนว่าเวลาคนเข้ามาแล้วเหมือนซื้อเนี่ยกลับไป แต่ธุรกิจนี้มันมีจุดเสี่ยงเต็มไปหมดเลย เพราะว่าธุรกิจนี้ขึ้นอยู่กับคุณบอยเพียงคนเดียว แล้วก็เป็นดีไซน์ที่ไปในแนวเดียว เกิดไอแนวนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนใจของคนซื้อเมื่อไหร่เนี่ยเรื่องใหญ่ กลยุทธ์ที่เพิ่มยอดขายของคุณบอยและคุณแหม่มเนี่ย ก็เข้าใจว่าอยากจะเพิ่ม Product ใหม่ขึ้นมาสินค้าใหม่ ซึ่งไปถึงเด็กแต่เด็กนี่มันก็วุ่นวายนะเด็กในวัยนี้อาจจะไม่ได้ชอบและสั่งซื้ออาจจะเป็นพ่อแม่ซื้อไปฝากเพราะฉะนั้นรสนิยมจะไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องฝากแล้วกันสิ่งที่จะต้องมองมากๆคือถ้าเกิดทำเลที่เดิมมันกลับมาและทำให้มันขายได้ดีขึ้น อันนี้ปัญหาจะประดังเต็มไปหมดเลยเพราะว่าสิ่งที่มีเดิมอยู่แล้วในเรื่องของการค้าส่งบวกกับค้าปลีกที่ต้องกลับมาจำนวนจะเปลี่ยน เราไม่ได้ตั้งแผนรองรับไว้นะอันนี้ฝากด้วย
จบโอ้โหเอาละฮะ ผลของค่ำคืนนี้อยู่ที่เสียงนี้นะครับแตกหรือไม่แตกครับ
แต่ครับ
แตก ในที่สุดนะครับก็ตีแตกนะครับกรรมการรวมออกมานะฮะลุ้นกันทุกฝ่ายทั้งกรรมการเอง นะครับผู้ชมในห้องส่งเอง
ดีครับอยากได้ถ้วยมากเลย
นะฮะ โอ้โหมันสำเร็จแล้วเรียบร้อยเลย
คือตั้งแต่เกิดมานะอะไรก็ไม่เคยแข่งเนี่ยครั้งแรกในชีวิต
ครับ รางวัลก็ไม่เคยได้
กีฬาสีก็ไม่เคยแข่ง
อะไรก็ไม่เคยได้เลย
อะไรก็ไม่เคยแข่ง เนี่ยยืนแข่งครั้งแรกงง
คุณแม่อยากจะบอกอะไรคุณลูกไหม
เกินร้อย ค่ะบอยเนี่ยนะคะรักแม่มากค่ะ แม่เนี่ยมีความซาบซึ้งมากมีลูกคนเดียวนะฮะเหมือนมี10 คนเลยค่ะ
ภาพนี้เป็นภาพสำคัญซึ่งแม่ถ้าหากว่าแม่ยืนอยู่กับลูกสองคนตอนนี้แล้วแม่รู้ผลจากกรรมการที่ตัดสินแล้วก็ได้รับความสำเร็จเนี่ยชีวิตเขาที่ทำมาแล้วแม่ก็ชื่นชมเนี่ย
ค่ะ ก็ รักลูกอะค่ะรักลูกสาธุสาธุลูกสาธุ
ไม่เอาให้
ค่ะค่ะ
เอาละครับเพราะฉะนั้นก็คงจะไม่รอช้านะฮะขอเรียนเชิญนะฮะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของธนาคารกสิกรไทยนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการของเรานะฮะคุณวรบว่องจิตพุทธิไกรครับเรียนเชิญครับ และถ้วยรางวัลครับเชิญเลยครับมาครับ KSME Award ครับ ค่ำคืนนี้นะฮะบอยทีเชิ้ตนะครับตีแตกครับ ยอด บอกอะไรภรรยาหน่อยครับภรรยาหน่อยครับ
ยอดสุดยอดเอาถือ
อยากบอกอะไรภรรยาไหมครับภรรยาอยากพูดอะไรไหมครับเชิญเลยครับ
สู้ทำงานสู้กันมาตลอดนะคะก็ขอให้สู้ต่อไป เป็นกำลังใจ
ก็ขอขอบคุณแม่
เชิญเชิญเชิญ
นะครับในวันที่ ผม มีอยู่ช่วงหนึ่งเดินสายไปขายของตามสายอีสานมั่งต่อจังหวัดนั้นจังหวัดนี้จังหวัดนั้นมีแม่นี่แหละครับที่อยู่เป็นเพื่อนผม ก็เนี่ยแหละครับมือขายมือทองของผมอีกคนหนึ่งครับ
ในที่สุด BoyT-shirt ก็สามารถพิสูจน์ความเป็นตัวตนด้วยการตีแตกรายการของเราได้สำเร็จด้วยความมุ่งมั่นและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆผ่านเสื้อยืดสีขาวที่พวกเขาตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดนั่นเองครับ
ลุ้นคุณบอยนะฮะว่าจะได้เท่าไหร่ครับ
ครับ
ออกมาดูนะฮะออกมาเป็น3 3.0 ถ้าคุณเป็น 8 ก็เป็น 80.33 คุณจะเป็นที่ 2 ร่วมนะครับ กับ The Remaker แต่ถ้าเป็นเลข 7 คุณตีโจทย์แตกแต่คุณไม่ติด1ใน 8 นะครับ ออกมาเป็น 70.33 นะครับ
น่าเสียดายจริงๆครับเพราะกรรมการของเราให้คะแนนที่ 70.33 คะแนนอีกเพียงแค่ 3 คะแนนก็จะติด 8 อันดับสุดยอดธุรกิจ SME ได้แล้วส่งผลให้ตอนนี้อันดับทั้ง 8 ธุรกิจยังเหมือนเดิมครับ
แล้วก็อย่าลืมนะฮะสนใจในเรื่องราวของ Boy T-shirt ถ้าหากว่าอยากจะ ศึกษาเพิ่มเติมอ่านเพิ่มเติมหนังสือขายดีก็จะบันทึกเรื่องราวของ Boy T-shirt อยู่ที่หน้า SME ตีแตกทางด้านนี้ด้วยมอบไปให้ด้วยนะครับขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณเรื่องราวต่างๆนี้นะฮะที่ทำให้ SME ตีแตกนี่นะฮะกำเนิดเกิดขึ้นนะและดำเนินต่อๆไปนะครับขอบคุณนะครับบริการสนับสนุนนะฮะธุรกิจเริ่มต้นจากเครือธนาคารกสิกรไทยครับ ขอบคุณนะครับเมืองไทยประกันชีวิตครับ ขอบคุณนะครับสีซุปเปอร์ชิลจาก TOA ขอบคุณอาหารสุนัขบัสนะครับสูตรเนื้อแกะ และขอบคุณนะครับก๊อกน้ำสันว่าในชุดสังฆทานครับ ขอบคุณนะฮะทุกวันศุกร์อย่างนี้นะครับ SME ตีแตกทุกวันศุกร์นะครับสวัสดีครับ